โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ หนังสติ๊กทำมือนะครับ ตอนนี้ไม้สักนะครับทำมิติให้มันดูกระชับเข้ามือมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบด้วยลูกกระสุนดิน นะครับ ความ หนาอยู่ที่ 8-9 มิลนะครับ ระยะเป้า ตรงนู้นนะครับ ไกลๆ 5 เมตรนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ พี่ปูมือใหม่โอเค เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูเป้ากันนะครับ ที่ระยะ 5 เมตรนะครับ โอเคครับ ซูมแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ระยะ 5 เมตรนะครับ ลูกที่ 1 นะครับ ลูกที่ 1 นะครับ โดน ลูกที่ 2 ครับผม ใจเย็นค่อยๆนะครับ จัดแต่งระเบียบมือระเบียบแขนระเบียบนิ้วนะครับ บรรจงค่อยๆ 2ก็โดนนะครับ ถือว่ารู้หลักการรู้การเล็งนะครับ กระชับมือ ถือว่าเล่นง่ายนะครับ มือใหม่อย่างพี่ปุ๊ก็แม่นเลย 5 เมตร ลูกที่ 3 ครับ โอเค ลูกที่ 4 นะครับ ที่ 4พลาดนะครับ กินขวาไปหน่อย ลูกสุดท้ายครับ ลูกที่ 5 นะครับ ยังไม่ชินมือนะครับ โอเค พลาดเป้านะครับ ลูกที่ 5 ก็ถือว่ามือใหม่อย่างพี่ปู้นะครับ ฝึกยิง ฝึกทำนะครับ มีจุดอ้างอิงในการเล็งถือว่าแม่นนะครับ ฝากไว้ด้วยหนังสติ๊กทำมือนะครับบายพี่ปุ๊บูมเมอแรงขอบคุณครับ